ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง New Novel นิยายสนุก จากเรื่องแม่ครัวยอดเซียน
แม่ครัวยอดเซียนตอนที่ยี่สิบต่อจากนั้นเรื่องบุญวาสนามันเทียบกันไม่ได้จริงๆหากไม่ถูกศัตรูอาฆาตปีศาจฆ่าก็อาจจะโมโหตายไปเลย เทียนเย่ากลับมาถึงสำนักโอสถแล้วก็ถอดถอนใจอย่างหดหู่ มนุษย์ไม่สามารถเทียบกันได้หลังเขาบรรลุช่วงพื้นฐานแล้วถึงจะสามารถปรุงยาคุณภาพชั้นเลิศออกมาได้แต่ศิษย์น้องกลับทำได้ก่อนบรรลุช่วงพื้นฐานเสียอีกภาพนิมิตตอนบรรลุช่วงพื้นฐานของเขาคือหม้อสามขาลายมังกรนพเก้าสีม่วงอนาคตในการปรุงยายาวไกลเกินคาดเดาได้แต่ของศิษย์น้องกลับเป็นเทพมังกรเก้าสีตอนนี้เขาพอจะฝืนเก็บเพลิงอัคคีม่วงได้แต่ก็จะใช้ก็ไม่ได้แต่ศิษย์น้องกลับพิชิตเพลิงบุปผาเหมันได้ช่างเทียบกันไม่ติดเลยสักนิดและยังมีคนอื่นๆรวมไปถึงเทียนเซียนจือที่คิดเช่นนี้ หลังจากที่ทุกคนจากไปเสวียนหัวและหลิวหลีต่างมองหน้ากันไปมามีทั้งผู้ชมเหตุการณ์อย่างยอดฝีมือเสวียนหลิงเด็กปลอมๆอย่างหนานกงว่นเทียนและอาเลี่ยที่ดูดพลังอยู่ในมิติอสูรเทพความรู้สึกที่ได้บรรลุอีกครั้งมันช่างดียิ่งนัก ศิษย์ข้าเจ้าลองปรุงยาโดยใช้เพลิงบุปผาเหมันดูสิเสวียนหัวพูดขึ้นมีเพลิงอัคคีเหมือนกันแต่กลับแตกต่างกันมากมายขนาดนี้ช่างน่าอึดอัดจริงๆเจ้าค่ะหลิวหลีพยักหน้าอย่างจนใจอาจารย์จะจริงจังอะไรขนาดนี้ หลิวหลีนำหม้อยาที่ตัวเองใช้ทำอาหารออกมาแล้วจัดการวัตถุดิบอย่างเป็นระเบียบการเคลื่อนไหวไหลรื่นราวสายน้ำทำให้ดูเพลินตาหลังจากจัดการพืชศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแล้วหลิวหลีก็หายใจเข้าลึกเปลวไฟสีฟ้าปรากฏขึ้นบนฝ่ามือข้างขวาของนางเปลวไฟนั้นคือเพลิงบุปผาเหมัน เริ่มจากนำเพลิงบุปผาเหมันใส่เข้าไปในหม้อปรุงยาในหม้อปรุงยามีความรู้สึกที่หนาวเหน็บแต่กลับมีอุณหภูมิที่สูงมากเพราะพิชิตเพลิงบุปผาเหมันแล้วทำให้หลิวหลีสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิหม้อได้ตามใจปรารถนาหลิวหลีรู้สึกว่าใช้คล่องมือกว่าไฟปกติเสียอีกพอถึงตอนท้ายหลิวหลีก็เคลือบยาด้วยน้ำตาลอีกหนึ่งชั้นแล้วความคิดก็บรรเจิดใช้ประสาทเซียนแกะสลักรูปดอกบัวบนเม็ดยาและเพราะเป็นเพลิงบุปผาเหมันยาทั้งหมดจึงเป็นสีฟ้าอมขาวและมีไอเย็นรูปดอกบัวบนเม็ดยาราวมีชีวิตมีทั้งหมดหกเม็ดล้วนเป็นยาคุณภาพชั้นเลิศ เสวียนหัวและเสวียนหลิงจ้องยาพูดอะไรไม่ออกคุณภาพชั้นเลิศกลิ่นหอมเหมือนส้มหวานเพราะทำมาจากเพลิงบุปผาเหมันจึงทำให้มีกลิ่นไอของเพลิงบุปผาเหมันแฝงอยู่เล็กน้อยเพียงแต่ว่าดอกบัวบนเม็ดยานี่มันคืออะไรกันดอกบัวแต่ละดอกที่ราวกับมีชีวิต หลิวหลีล้วนเป็นยาคุณภาพชั้นเลิศทั้งสิ้นทั้งยังมีกลิ่นไอของเพลิงบุปผาเหมันด้วยซึ่งมีผลดีต่อผู้บำเพ็ญธาตุวารีหรือเหมันเพียงแต่เจ้าบอกอาจารย์ได้หรือไม่ว่ารูปดอกบัวนี่มันอะไรกัน เสวียนหัวถามพลางชี้รูปดอกบัวบนเม็ดยาเอออาจารย์เจ้าคะมันก็มีเอกลักษณ์มากมิใช่หรือดวงตาของหลิวหลีวูบไหวน้อยๆคงไม่ต้องถึงขนาดบอกอาจารย์หรอกว่านางเสียสมาธิเพราะคิดเรื่องเพลิงบุปผาเหมันจนจิตใจฟุ้งซ่านพอรู้สึกตัวอีกทีดอกบัวก็ถูกแกะสลักลงไปแล้วสายตาที่กำลังเหม่อลอยอยู่ก็พลันเหลือบไปเห็นหนานกงเว่นเทียนกำลังจะกลืนยาเข้าไป เสี่ยวเทียนยาจะกินมั่วซั่วไม่ได้นะเจ้าไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าต้องกินยาปี้กู่ตันชั้นเลิศเท่านั้นสิเสี่ยวเทียนเจ้าหิวแล้วหรืออดทนหน่อยนะเดี๋ยวพี่จะไปทำของอร่อยมาให้ถึงแม้หลิวหลีจะรู้ว่าหนานกงเว่นเทียนไม่ได้เป็นเด็กแบบที่นางเห็นแต่นางก็อดที่จะปฏิบัติต่อเขาเหมือนเด็กคนหนึ่งไม่ได้ หลิวหลีหยิบอุปกรณ์ทำครัวของตัวเองออกมาจัดแจงส่วนประกอบอย่างเป็นระเบียบหลิวหลีกำลังจะทำข้าวอบหม้อดินซึ่งตอนนี้น่าจะเรียกว่าข้าวอบหม้อสามขามากกว่าเนื่องจากทำจากหม้อปรุงยาโดยนำเตาปรุงยามาทำความสะอาดแล้วใส่เพลิงบุปผาเหมันเข้าไปเสวียนหัวและเสวียนหลิงที่ดูอยู่กระตุกยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยดีมากใช้เตาปรุงยาเอามาทำกับข้าวไฟ ก็ยังใช้เพลิงบุปผาเหมันอีกด้วยศิษย์รักช่างอู้ฟู่เสียจริง หลิวหลีใส่ข้าวศักดิ์สิทธิ์ลงไปรอจนเกือบสุกแล้วจึงใส่ผักกับเนื้อสัตว์ลงไปแล้วก็ตอกไข่ไก่ฟ้าลงไปด้วยจากนั้นก็ต้มต่อช่วงใกล้จะเปิดหม้อก็ใส่เครื่องปรุงลงไปหลังจากใกล้จะนำออกจากเตากลิ่นก็หอมลอยมาเตะจมูกเสวียนหลิงรู้สึกว่าต่อมรับรสของตัวเองถูกปลุกให้ตื่นในรอบหลายพันปีเลยทีเดียว หลิวหลีตักข้าวให้อาจารย์อาและอาจารย์คนละถ้วยจากนั้นก็ตักให้หนานกงเว่นเทียนอีกหนึ่งถ้วยก่อนจะเทเศษที่เหลือใส่ชามใบใหญ่เริ่มลงมือกินได้ไม่รู้ว่าเพราะบรรลุช่วงพื้นฐานแล้วหรือเปล่านางถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้หิวมากมายเหมือนแต่ก่อนแล้วเสวียนหัวกับเสวียนหลิงกินกันไปคนละคำกลิ่นข้าวหอมโชยที่สำคัญคือพลังเซียนที่อัดแน่นนี้หรือจะเป็นผลพลอยได้จากการใช้เพลิงอัคคีหุงข้าว อย่างที่ทราบกันดีว่าตั้งแต่เริ่มบำเพ็ญก็ต้องกินให้น้อยลงเพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนสะสมในร่างกายมากเกินไปซึ่งจะส่งผลต่อการบรรลุช่วงคนส่วนใหญ่จะเลือกกินยาปี้กู่ตันแทนจุดประสงค์เพื่อให้ร่างกายบริสุทธิ์เพื่อกลมกลืนกับธรรมชาติอย่างหลิวหลีแม่ครัวที่สามารถทำอาหารโดยมีพลังเซียนหลงเหลืออยู่ในอาหารจะเรียกว่าแม่ครัวศักดิ์สิทธิ์ปัจจุบันแม่ครัวประเภทนี้มีจำนวนน้อยนิดในโลกบำเพ็ญเพียรเพราะการฝึกฝนของแม่ครัวศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างยากลำบากมีน้อยคนนักที่จะสามารถยืนหยัดอยู่ในหนทางเส้นนี้ หนานกงเว่งเทียนรู้สึกว่าตัวเองถูกหลิวหลีเลี้ยงจนกระเพาะแน่นไปแล้วจะให้กินยาปี้กู่ตันอีกก็คงไม่ได้ทำไมแต่ก่อนเขาถึงไม่สังเกตเห็นว่าตัวเองอ่อนแอขนาดนี้ หลิวหลีจัดการกับอาหารจานใหญ่อย่างรวดเร็วและเมื่ออาหารคำสุดท้ายเข้าปากหลิวหลีก็รู้สึกอิ่ม หลิวหลีปริมาณอาหารของเจ้านี่มันเสวียนหลิงไม่รู้ว่าจะใช้คำอะไรมาอธิบายดี อาจารย์อาหลังจากข้าผูกพันธสัญญากับอาเลี่ยความอยากอาหารของข้าก็เพิ่มมากขึ้นแรงก็เพิ่มมากขึ้นด้วยหลิวหลีครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งตั้งแต่นางฝึกบำเพ็ญเคล็ดวิชามังกรนพเก้าตอนนี้นางน่าจะมีพละกำลังถึงหกร้อยกิโลกรัมได้ฝึกรอบหน้าต้องใช้ทรัพยากรมากกว่านี้ซึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นอีกแน่ เจ้ามีพละกำลังประมาณเท่าใดเสวียนหลิงเดาว่าน่าจะประมาณสี่ร้อยกิโลกรัม น่าจะประมาณหกร้อยกิโลกรัมแล้วเจ้าค่ะหลิวหลีพูดอย่างไม่แน่ใจ หกร้อยกิโลกรัมนี่ไม่ใช่สาวหื่นแต่เป็นสาวคิงคองแล้วล่ะหนานกงเว่นเทียนคิดแต่เสวียนหัวกลับคิดว่าหากหลิวหลีบำเพ็ญเพียรร่างกายนางจะต้องกลายเป็นคนที่สุดยอดมากแน่เสวียนหลิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงเปิดปากเอ่ยเจ้ายินดีที่จะฝึกกระบี่กับข้าหรือไม่ เสวียนหัวรู้สึกว่านี่คือของดีที่ตกลงมาจากฟากฟ้าลูกศิษย์จะต้องตอบตกลงเป็นแน่หนานกงเว่งเทียนกลับรู้สึกว่านางผู้นี้ช่างโชคดียิ่งนัก ขอโทษด้วยเจ้าค่ะอาจารย์อาข้าไม่ได้สนใจกระบี่มากนักหลิวหลีตอบตามความจริงนางไม่ได้มีความสนใจด้านนี้เลยถ้าพูดกันตามจริงนางน่าจะชอบมีดมากกว่าเพราะเป็นแม่ครัวจึงคลุกคลีกับการใช้มีดมากกว่า ข้าพอจะมีพื้นฐานเรื่องอาวุธอื่นอยู่บ้างพื้นฐานไม่ค่อยแตกต่างกันมากข้าสามารถสอนเจ้าได้เสวียนหลิงครุ่นคิดสักพักแล้วพูดขึ้น ถ้าอย่างนั้นคงต้องรบกวนอาจารย์ด้วยหลิวหลีไตร่ตรองดูแล้วเรียนรู้ไว้มากเท่าไรยิ่งดีเรียนไว้ก็ไม่เสียหายอะไร ดังนั้นกิจวัตรประจำวันของหลิวหลีจึงต้องเหวี่ยงดาบไม้ไผ่หมื่นครั้งใต้ม่านน้ำตกทุกวันและเสาะหาอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับฝึกบทถัดไปอยู่ไม่ขาดส่วนยาเม็ดที่แกะสลักรูปดอกบัวก็ขายได้ราคาดีสมกับเป็นยาคุณภาพชั้นเลิศเกรงว่าถึงแม้จะไม่กินแค่เก็บไว้ดูก็คุ้มค่าแล้ว อาเลี่ยได้สติกลับมาแต่กลับถูกหลิวหลีปฏิเสธไม่ยอมพบหน้าแต่ถึงอย่างไรก็สามารถสื่อสารกันทางสัมผัสเซียนได้ไม่จำเป็นต้องเจอหน้ากันหรอกงูสี่ขาดูแปลกพิลึกจนนางรับไม่ได้แต่อาเลี่ยอยากจะกินอะไรหลิวหลีก็ทำให้จนทำเอาอาเลี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมหลิวหลีถึงให้ความร่วมมือดีขนาดนี้ ทุกๆวันผ่านไปอย่างปกติราบรื่นดีจนกระทั่งโลกภูตสวรรค์เป็นแดนลี้ลับที่คนบรรลุช่วงพื้นฐานหรือช่วงพลังที่สูงกว่าเท่านั้นที่จะเข้าไปได้หลิวหลียากจะมีเวลาว่างแต่นางได้ยินข่าวเรื่องนี้จากโจอีผู้เป็นสหายของนาง ใช่หลิวหลีเจ้าจะไปไหมถ้าจะไปเราจะจัดกลุ่มไปกันโจอีถามขึ้น ใช่หลิวหลีพวกพี่ชายพี่สาวของข้าก็จะไปด้วยนะโจมู่กล่าว ข้ากลับไปถามอาจารย์ของข้าก่อนนะหลิวหลีรู้สึกว่านางควรจะไปแต่ไม่จำเป็นต้องไป
ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง โปรดติดตามตอนต่อไป